ออมแจงดรามามองแรงเสียใจโดนตัดสินจากคลิปไม่ถึง 5 วินาที หลิงยันน้องเป็นเด็กน่ารัก ไม่มีใครมีเจตนาที่ไม่ดีค่ะ ออกมาชี้แจงแล้วสำหรับสองสาวนักแสดงสุดฮอตหลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัสที่ก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์คลิปของสาวออมมองแรงใส่ทีมงานกลางอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในเชิงเข้าใจและในเชิงที่คิดว่านักแสดงสาวออกจนเกินงามนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้เองสาวออมได้เผยว่าส่วนตัวไม่ติดใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นเจ้าตัวไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้น เป็นเพียงแต่รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมสาวหลิงหลิงที่ยืนอยู่ข้างๆก็ขยับตัวกลับมาแอบคิดว่าตนเองยืนถูกจุดที่ทีมงานเตรียมไว้บนเวทีหรือไม่ แต่เมื่อได้เห็นคลิปก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่สายตาของตัวเองดุขนาดนั้น จริงๆก็รอที่จะชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจว่าปกติออมเป็นคนใจดีนะคะ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆไม่ใช่เรื่องของการมองแรงแต่เป็นการงงอยู่ ยืนยันว่าไม่ได้มีการโดนผลักไม่มีการดันกันใดๆเกิดขึ้นทั้งนั้น คอมเมนต์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลยอมรับว่าได้เห็นแล้วก็รู้สึกน้อยอยู่ แต่ขอไม่ลงรายละเอียดว่าคอมเมนต์ไหนที่มีผลกระทบต่อจิตใจ เพราะอ่านไปแค่ 2-3 คอมเมนต์ก็ไม่อ่านต่อแล้ว แอบคิดเหมือนกันว่าทำไมคนถึงมองเราแบบนั้นทำไมถึงมีการตัดสินเรากับคลิปไม่ถึง 5 วินาที หลังจากนี้ก็จะพยายามฝึกยิ้มคอยทำตาหวานส่งให้ทุกคน วันนี้ยอมรับว่าแอบเกรงเหมือนกันค่ะ กลัวว่าจะมีคนมาชวนแล้วเผลอมีคลิปออกมาอีกหรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านคู่จิ้นคนสนิทอย่างหลิงหลิงได้เผยว่า เชื่อว่าน้องออมก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี น้องเป็นเด็กที่น่ารัก ส่วนตัวเข้าใจทุกฝ่ายทั้งที่รักเราหวังดีกับเราและฝ่ายที่ไม่เข้าใจ ก็อยากฝากขอโทษไปถึงพี่ทีมงานคนในคลิปที่อาจได้รับผลกระทบจากทุกคอมเมนต์ต่างๆด้วย เข้าใจว่าพี่เขาทำงานตามหน้าที่ยืนยันไม่มีใครที่มีเจตนาไม่ดีทางนั้นค่ะ